สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พบกับช่องเจริมชีครับพี่น้อง มาหมายเดิมครับพี่น้อง ถ้าตาครับถ้าปลูกผักตาครับพี่น้องมื้อนี้ครับ มาแต่เช้าครับพี่น้อง พอดีอยู่ผู้เดียวครับ มื้อนี้ปลาเข้าสองตัวแล้วครับกระชังตกน้ำแล้วพี่น้องครับ นี่ครับกระชังตกน้ำเรียบร้อยแล้วครับ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับเพราะว่า หลังจากที่ลงคลิป ไปแต่โดนครับหัวจะได้กลับมาหม่องเก่าอีกมื้อนี้ครับ ก็คิดว่าปลามันสิบ่กินครับเพราะเราเพิ่งมามื้อนี้อีกนับเป็นมื้อแรกใหม่เลยครับ นี่พี่น้องครับ มองอยู่ครับ ขอนแก่นตอนนี้สามสิบแปด สามสิบเก้าองศาครับพี่น้องนี่ครับ ร้อนหลายครับพี่น้อง ปลาดึงบ่รู้ครับเพราะว่า ดูครับ ไปนอนอยู่ครับเปครับ พี่น้องปวดครับมันร้อนหลายครับ นี่ก็ข้างทั่วข้างพริกตาครับ มีผลงานครับนี่นี่มื้อนี้ครับ มีปลานกเขาตัวหนึ่งกับ ปลาอีกตัวหนึ่งบ่บ่รู้จักครับเป็นตัวใหญ่ๆครับ พี่น้องผู้ใดผู้รู้จักก็คอมเมนต์บอกผมเลยนะครับเดี๋ยวจะเอาตัวมันขึ้นมาเบิ่งครับ ดึงตอนนี้ครับตอนหาโมงกว่าครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งผลงานครับ ช่างตกน้ำแล้วครับพี่น้องมามือแรก เบิ่งไส้งามเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ปลายังครับพี่น้องนี่ครับ ช่วยดูคอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับ กับปลานกเขาตัวนึงครับพี่น้องนะครับ สองตัวครับมื้อนี้ครับ ผลงาน นี่ครับ ขีบแดงๆนะครับปลายังครับพี่น้อง กินตั้งนานแล้วครับพี่น้องคนนอนอยู่ ข้างบนเนาะครับเลยบ่รู้เลย ลงมาเบ็ด พันกันสุขันเลยครับ รอยกินตอนหาโมงครับพี่น้อง อ่ะยังกีฬามื้อนี้ก็มีผลงาน ครับพี่น้อง ครับก็จะลองเบิ่งจนฮอดแรงนะครับมื้อนี้ มื้อนี้เบ็ดหาคันครับ อีกคันน้อยๆนี่ก็ เอากันเนี่ยพี่น้องนี่ เบ็ดขาดครับพี่น้อง เบ็ดหักครับ นี่ครับพี่น้อง ลอยกินครับเบ็ดหักเกินครับ นี่พี่น้องเบิ่งครับ นี่พี่น้องเบ็ดหักเลยครับ ลอยกินมันหมูครับ ปลาลอยกินมันหมูครับ สูตรมันหมูครับ ปลาลอยกินเบ็ดหัก คนมีแต่นอนอยู่นอนครับพี่น้องนอนเฝ้าเบ็ดบ่ได้ครับก็เลยไปนอนอยู่ใต้ ต้นไม้ใหญ่ครับ เบ็ดหักเลยครับพี่น้อง บ่เห็นตัวปลาครับ นี่ครับพี่น้องคร่าวๆครับมื้อนี้ครับมื้อแรกจากที่เฮา ห่างกันไปโดน นี่ก็มีผลงานอยู่ครับมาเที่ยแรก แต่ก็จะมาเรื่อยๆครับพี่น้องจน ละสงกรานต์ว่ามีหยังเฮ็ดครับ หานอนเล่นนะครับน้ำซีก็ ใสดีครับ โอเคครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวคลิปต่อหน้าเดี๋ยว ปลาดึงเดี๋ยวจะตั้งกล้อง ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ที่นี่ฝากพี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องเขามาชมเขามาติดตาม เขามากดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งครับขอบคุณครับ